สวัสดีครับ วันนี้เรามาต่อกันในบทที่ 3 นะครับกับเรื่องของแบบจำลองฐานข้อมูล ก็โดยหลักการนะอาจารย์ต้องบอกว่ามนุษย์เราก็ไม่ได้คิดไอ้ของที่เราเห็นในปัจจุบันเนี่ยได้เป็นสิ่งแรกเสมอหรอกครับ ก็อย่างเช่นว่าแบบจำลองเชิงสัมพันธ์ที่เราเห็นว่าเป็นตารางเป็นคอลัมน์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับในฐานข้อมูลบางคนอาจจะเคยได้เห็นมาบ้างแล้ว ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก่อนแล้วเนี่ยเราต้องได้อย่างอื่นมาก่อนใช่ไหมแล้วจริงๆแล้วแบบจำลองแบบเชิงสัมพันธ์ที่เป็นตารางเนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นแบบสุดท้ายหรือแบบปัจจุบันล่าสุดด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่ามันเป็นแค่แบบที่มัน popular ที่สุดนั่นเองนะครับ ก็ในวัตถุประสงค์ของบทนี้เนี่ยเราก็จะพูดถึงความหมายของแบบจำลองข้อมูลนะครับ แล้วก็วัตถุประสงค์แต่ละแบบจำลองข้อมูล แล้วก็ประเภทนะครับ และคุณสมบัตินะครับ ตรงนี้แล้วเราก็มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ก็แบบจำลองข้อมูลก็คือเป็นความหมายของก็คือตรงตัวเลยคือมันก็คือเป็นโครงสร้างของข้อมูลในระดับตรรกะนะครับ ก็คือในระดับ conceptual นั่นเองนะครับ ก็คือเราก็จะพูดถึงเหมือน ER โมเดลอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นระดับที่จะให้ผู้ใช้น่ะเห็นว่ามันมีข้อมูลอะไรบ้าง แล้วแต่ละข้อมูลน่ะมันสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับ ตรงนี้ เป็นเทคนิคที่ใช้ในการจัดการโครงสร้างความสัมพันธ์ของข้อมูลนะครับ ตรงนี้ คราวนี้แน่นอนเราสร้างขึ้นมาก็เพื่อให้เราสามารถที่จะถ่ายทอดแนวความคิดของเราสู่แบบจำลองได้ แล้วก็ที่สำคัญมากๆคือธรรมดาแล้วถ้าเกิดเราทำระบบด้วยตัวเราเองคนเดียวแล้วเราไม่มีใครยุ่งอะไรกับเราเลยนะเราไม่มีความจำเป็นเลยครับที่ต้องเขียนแบบจำลองฐานข้อมูล แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องทำงานร่วมกับผู้อื่นด้วยแล้วเนี่ยอาจารย์คิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่จำเป็นที่เราจะต้องสื่อสารอะไรเหมือนกับว่าเหมือนคนในทีมงานน่ะจะต้องสื่อสารมาแล้วให้เราเข้าใจได้ว่าอ๋อสิ่งที่เรากำลังคิดอยู่นั้นน่ะเราเข้าใจตรงกันนะ หรือว่าไม่เหมือนกันอย่างไร โดยการที่เราดูจากแบบจำลองของข้อมูลได้นั่นเอง คราวนี้แบบจำลองของข้อมูลเนี่ยมันก็มีด้วยหลักๆเลยเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของรายละเอียดก็คือเป็น2รูปแบบ2แล้วว่าเป็น2 layer 2 level แล้วกัน แต่จริงๆมันก็คือทำแบบเดียวกันแต่อยู่ที่ว่าเราจะเขียนละเอียดขนาดไหน แบบแรกเนี่ยก็เป็นเรื่องของการจำลองเชิงแนวคิดก็คือเป็น conceptual model ก็จะเป็นการแบบเหมือนกับว่า ใช้แผนภาพนะครับในการที่จะวาดความสัมพันธ์ซึ่งความสัมพันธ์ที่วาดอยู่ในระดับ conceptual ด้วยก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะเหมือนกับว่า บอกไม่ลง detail มากนะเช่นเราบอกว่าข้อมูลเนี่ยเก็บเป็นตัวอักษร เรามี field อันนี้อะไรประมาณอย่างนี้เฉยๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้ลง detail ไว้ว่าตัวอักษรที่ว่าจะเก็บไว้สักกี่ตัวนะ อะไรประเภทพวกนี้ ครับส่วน implementation เนี่ย มันก็จะอธิบายลงลึกไปที่ตามโครงสร้างของฐานข้อมูล ความแตกต่างหลักๆเลยของ 2 ตัวนี้ก็คือว่า conceptual model เนี่ยมันเป็นแบบจำลองที่ทุกยี่ห้อของ database จะใช้เหมือนกัน นะครับ พอเวลามันไป implement จริงๆแล้วเนี่ยบาง database มันทำบางฟีเจอร์ไม่ได้ หรือบาง database ทำฟีเจอร์ที่มันมีคุณสมบัติพิเศษได้ ตรงเนี้ยถ้าเราเปลี่ยนมันให้เป็น implementation model ปุ๊บเนี่ย มันก็จะไปใช้กับตัวระบบฐานข้อมูลจำเพาะยี่ห้อนั้นเท่านั้นนั่นเองนะครับตรงนี้ ซึ่งคุณสมบัติของฐานจำลองแบบจำลองข้อมูลที่ดีนั้น จะต้องมีความง่ายต่อความเข้าใจนะครับ แล้วก็ไม่ซับซ้อน จริงๆ ก็คือมันก็เป็น standard แหละ ว่าจะเป็นแบบนี้ และโดยทั่วๆไปแล้วถ้าโจทย์มันไม่ซับซ้อนจริงๆครับ เวลาเราแปลงโจทย์นะทำข้อสอบแล้วแปลงโจทย์จากข้อความมาเนี่ยแล้วเปลี่ยนมันให้กลายเป็นแบบจำลองเนี่ย มันก็จะมีแบบจำลองอยู่ อันนี้ก็คือ 1 หรือ 2 แบบแค่นั้นเองก็คือมันก็จะมีไม่เกินไปกว่านี้ไม่ต่างกันมากประมาณนี้ โดยหลักการก็จะเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ คราวนี้แบบจำลองฐานข้อมูลเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าโลกเราใบนี้เนี่ยก็ไม่ได้ มีแบบจำลองเชิงเขาเรียกว่าเชิงสัมพันธ์นะฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์ที่เป็นตารางนะเป็นอันดับแรกเราอยู่อันดับที่ 3 ด้วยซ้ำนะครับ แล้วมันก็ไม่ใช่ระดับสุดท้ายด้วย มันก็มีต่อจากนั้นไปอีกนะครับ เราลองมาดูกันแล้วกัน แบบแรกเนี่ยก็คือเป็นแบบจำลองแบบเป็นลำดับชั้น หรือเรียกว่า hierarchical database ก็คือเป็นโครงสร้างแบบเป็นชั้นๆ เหมือนระดับเหมือนชั้นต้นไม้นั่นเอง ก็คือตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีความสัมพันธ์ที่เขาเรียกกันว่าเหมือนแตกเป็นกิ่งไม้ แตกเป็นสาขา จัดเก็บความสัมพันธ์ที่เรียกว่า parent child relationship นะครับตรงนี้หรือว่าเป็นแบบพ่อลูกนั่นเอง ก็คือเช่นว่าถ้าเรามีแผนกอยู่ที่เป็น parent record type นะครับ ตรงนี้เราก็จะมีพนักงานหรือมีโครงการที่อยู่ภายใต้ของแผนกนั้นไอ้แบบเนี้ยมันก็จะเป็นการเก็บข้อมูลแบบว่าเหมือนกับลงรายละเอียดใช่ไหมเราลงผิวข้างบนก่อนว่าหน่วยงานใหญ่เหมือนกับเก็บบริษัท บริษัทมีแผนก แผนกมีพนักงานใช่ไหมอะไรประมาณนั้นแผนกหนึ่งก็มีโครงการ แต่ว่ามันแน่นอนว่ามันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ว่าแต่ละโครงการมันก็จะซ้ำกันกับแผนกอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆถามว่ารูปแบบอันนี้มันล้าสมัยไปยัง มันอาจจะล้าสมัยไปแล้วนะ เพราะว่าเขาจะไปใช้แบบต่อไปคือแบบที่2นะครับตรงนี้ ก็คือยังคงใช้กันอยู่ คราวนี้ hierarchical database model เนี่ยมันมีความสัมพันธ์ที่มันจะมีปัญหาอยู่ด้วยกันอยู่ 2 อย่าง 3 อย่างแล้วกันนะครับ อย่างแรกเลยคือว่าตัว parent child relationship เนี่ยก็คือพ่อเนี่ยมีลูกได้หลายคน แต่ลูกเนี่ยมีพ่อได้แค่คนเดียว นะครับ ตรงนี้หมายความว่าโครงการที่ผ่านมาเนี่ย ถ้ามัน co กันมากกว่า 2 แผนกเนี่ยจะเก็บในรูปแบบของ hierarchical ไม่ได้ เพราะว่าโครงการต้องอยู่ในแผนกใดแผนกหนึ่ง จะมา co ร่วมกัน 2 แผนกเนี่ยไม่ได้นั่นเองนะครับ ตรงนี้นั่นแหละคือปัญหาแล้วเห็นไหมครับ ตรงนี้แล้วก็ทุก record ต้องเป็น parent child record หมายความว่าอะไร หมายความว่าเราอยู่นะเราจะมีโครงการเราบอกว่าอ๋อโครงการมันอาจจะมีหลายแผนก เอางี้ละกัน ถ้ามันโครงการหนึ่งมันอยู่ใต้ 2 แผนกไม่ได้ เราแยกมันมาเดี่ยวๆเลยไม่ได้ ก็คือมันจะต้องเป็นแบบระดับชั้นของต้นไม้อะลงมาเรื่อยๆนั่นเอง ก็คือมันจะไม่มีทางแตกหรือลอยอยู่เดี่ยวๆออกมาได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ถ้า record หนึ่งเนี่ยมีลูกมากกว่า 1 แล้วใช่ไหมครับลำดับของ record เนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์จากซ้ายไปขวาด้วยนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นลำดับของมันนะครับ มันก็มีลำดับด้วยตรงนี้ เช่นว่าอย่างวิชาเขียนโปรแกรมใช่ไหมครับวิชา database อะไรเงี้ยเราก็มีคนเรียนอยู่ สังเกตได้ว่าถ้าวิชัยจะไปเรียนเขียนโปรแกรมเนี่ยวิชัยจะไปเรียนไม่ได้นะครับ ตรงนี้วิชัยเรียนได้แค่ database วิชาเดียวก็คือมันจะเป็นปัญหาตรงนี้แหละก็คือเป็นปัญหาของ hierarchical ซึ่งเขาก็ไม่ค่อยใช้กันแล้ว เขาก็จะไปใช้อีกแบบหนึ่งนะครับ ตรงนี้แบบที่ 2 ก็จุดเด่นมันคือง่ายๆเลยพอมันทำอะไรได้ไม่มาก มันก็มีความซับซ้อนที่น้อยใช่ไหมค่าใช้จ่ายของระบบโครงการที่น้อย แล้วก็รูปแบบเงื่อนไขค่อนข้างจำกัด มันก็เรียกว่าเป็นชั้นๆรักษาความลับได้ดีแน่นอนข้อเสียก็เป็นเรื่องของการจัดโครงสร้างที่มันไม่ค่อยยืดหยุ่นเท่าไหร่เลยนะ มันก็เลยทำให้เกิดความซ้ำซ้อนที่มาก หมายความว่าถ้าเราจะเก็บ record ว่าวิชัยเรียน database แล้วก็เรียนเขียนโปรแกรมวิชัยนะคือเราต้องเขียนอีก record หนึ่งที่ชื่อว่าวิชัยเหมือนกันไปเก็บไว้ที่เขียนโปรแกรมด้วย ฉะนั้นถ้าวิชัยเปลี่ยนชื่อเมื่อไหร่ใช่ไหมครับ จะต้องอัปเดตทั้งสองที่นั่นแหละคือปัญหาเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ มันจึงมาที่มาเป็นที่มาของตัวนี้ครับ Network Database Model ตัวรูปแบบนี้ก็ยังมีการใช้กันอยู่ จริงๆ มันก็เหมือนกับเป็นการกลายพันธุ์อย่างหนึ่ง เขาจะใช้เป็นรูปแบบของเป็นพวกกราฟ Database เป็นพวกกราฟ เป็นไดอะแกรมอย่างเงี้ยครับ ปัจจุบันก็ยังใช้กันอยู่นะครับ ตรงนี้ก็มีรูปแบบนี้อยู่บ้างนะก็อย่างที่ใช้กันอยู่ปัจจุบันป๊อปเลยก็เป็น Google Firebase นะครับลองไป search ดูก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ใช้ในแนวของเป็นกราฟ Database ซึ่งมันก็จะมีลักษณะเหมือนกับการแบบจำลองเหมือนเครือข่ายอย่างนี้ก็คือ มันก็คือเหมือน hierarchical ทุกประการเลย แต่มันต่างตรงที่ว่าไอตัวต้นกำเนิดมีลูกได้มากกว่าหนึ่งแล้วก็ยอมให้อยู่ชั้นที่เหนือกว่าไปได้ด้วยนะครับ ตรงนี้แล้วก็ลูกเนี่ยเห็นไหมครับลูกมีต้นกำเนิดข้อมูลได้มากกว่าหนึ่งนะครับแล้วก็ยินยอมให้อยู่ชั้นที่เหนือกว่าขึ้นไปได้ด้วย ตรงนี้เนี่ยนี่คือของสำคัญนะครับ ตรงนี้ง่ายๆคือประมาณว่างี้ว่าวินัยเนี่ยคณิตจะชี้ไปที่ database แล้วก็การเขียนโปรแกรมได้วิชิตก็เรียน2หลักสูตรได้เหมือนกันนี่ก็คือพิเศษตรงนี้มันก็ทำให้การเก็บข้อมูลเนี่ยมันก็ไม่ซับซ้อนเท่าไหร่ก็คือลดการเก็บข้อมูลแต่แน่นอนแต่อย่างอื่นที่เหลือเนี่ยเหมือน hierarchical ทุกประการเลย ซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะมีข้อจำกัดหลายประการด้วยกัน อย่างที่บอกไปว่ามันก็ยังมีคนใช้อยู่ฉะนั้นแล้วก็ในบาง database ในบางยี่ห้อฉะนั้นมันเหมือนกับว่าถ้าเป็นโปรแกรมเมอร์เราอยากจะใช้ database ตัวนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องเหมือนปรับกระบวนทัศน์กระบวนแนวความคิดในการที่จะเขียนโปรแกรมในรูปแบบต่างๆนะครับ ตรงนี้ตอนนี้ข้อดีของมันก็แน่นอนมันก็ advance ขึ้นมาอีก step หนึ่งใช่ไหมก็มีการโยงข้อมูลกลับไปกลับมาได้ แล้วก็มีความอะไรนะเรียกว่ามันเหมือนกับได้หลาย parent หลายพ่อนั่นเองก็แปลว่าความซ้ำซ้อนของข้อมูลมันก็จะลดลงใช่ไหมครับแต่ข้อเสียก็คือมันก็ยังเป็นเรื่องของการยากต่อการใช้งานอยู่ดี ถามว่ารู้ได้ว่ามันยากใช่ไหมจริงๆก็จะบอกว่าถ้าพูดถึง database บนโลกใบนี้ก็ 99% อ่ะเป็น database เป็นฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์ทั้งหมดเลยฉะนั้นไอ้พวก Network Database มันก็มีครับแต่ว่ามีน้อยไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แล้วจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราจะเรียนรู้แล้วเราก็ยังไม่ได้มั่นใจฝีมือเราขนาดนั้น อาจจะแนะนำว่าเริ่มต้นจากฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์ก่อน แล้วอย่างอื่นๆอ่ะเราค่อยๆกระจายมันออกไปนะครับตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ฐานข้อมูลแบบไอตัว Network Database Model ตัวนี้เนี่ยมันก็เรียกว่าไม่ค่อยเหมาะสมสำหรับคนทั่วไปเท่าไหร่หรือสำหรับคนที่จะหัดเขียนโปรแกรมเท่าไหร่ฮะตรงนี้ แล้วก็เป็นรูปแบบที่มันไม่ค่อยยืดหยุ่นเท่าไหร่ถึงแม้ว่ามันจะยืดหยุ่นเพิ่มขึ้นจาก hierarchical ก็ตาม คราวนี้มันก็มาแบบจำลองแบบที่ 3 ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะคือเหมือนในสมุดโน้ตสมุดจดบัญชี หรือทำระเบียน record ที่คนเขาสมัยก่อนเขาทำมากขึ้น ก็คือเป็นการ สร้างแบบจำลองฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์ ตรงนี้เนี่ยก็คือเราก็จะบอกให้มันเหมือนทุกอย่างมันเหมือนเป็นตารางอ่ะ มันเหมือนกับเราจด record ลงไปมีแถวมีคอลัมน์นั่นเองเชื่อมโยงระหว่างกัน ซึ่งแต่ละแถวแต่ละคอลัมน์เนี่ยมันก็จะสามารถเชื่อมโยงระหว่างกันได้ ก็เดี๋ยวในคลิปถัดไปเนี่ยอาจารย์ก็จะเน้นลงลึกของตัวฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์นะครับ มันก็จะมีพวก terminology หรือว่าคำ ศัพท์อื่น ๆ อีกมากมายที่เราก็จะได้เรียนรู้เอาไว้ แต่ก็คือให้รู้คร่าวๆก่อนว่าตัวนี้แหละก็คือเป็นตัวที่เราจะใช้ในปัจจุบันนี้นะครับ ก็เหมือนกับบอกอย่างเงี้ยเราแยกเป็นตารางว่าเรา มีตารางของพนักงานอยู่ แล้วก็ทางพนักงานเนี่ยเขามี dept number คือ department number นะก็คือรหัสของแผนกนั่นเอง ซึ่งรหัสของแผนกเนี่ยมันก็จะไปเชื่อมโยงกันกับตัวตารางของแผนกตรงนี้ใช่ไหมฉะนั้นแล้วแปลว่าอย่างเงี้ยเราบอกว่ามีสิริวัลอยู่แผนก number 10ใช่ไหมถ้าเราสามารถที่จะเชื่อมโยงความคิดของไอ้ตัวนี้ได้ก็จะรู้ว่าอ๋อสิริวัลน่ะอยู่ที่แผนกบัญชีแผนก accounting อยู่ที่สาขาสีลมนั่นเอง ประมาณนี้ก็คือมีความเชื่อมโยงกันแบบอย่างนี้ เราสามารถจะสื่อความหมายจากการที่เราเห็นความสัมพันธ์ของ 2 ตารางนี้ได้นะครับ ตรงนี้ คราวนี้แบบจำลองเชิงสัมพันธ์เนี่ยก็เอาง่ายๆเลยข้อดีมันก็คือมัน popular ที่สุดนะครับ มันก็มีเงื่อนไขแล้วก็ระบุได้ค่อนข้างที่จะหลากหลาย แล้วก็ จะบอกว่าไงดีนะ อาจารย์เองก็ทำงานวิจัยทางด้านตรงนี้มาเยอะ ก็ถ้าลงไปลึกๆว่ามันง่ายก็ง่ายจะว่ามันยากก็ยาก อาจารย์ว่ามันซับซ้อนซับซ้อนก็ไม่รู้นะครับ ก็ปัจจุบันแต่ว่ามันก็เป็นรูปแบบการซับซ้อนที่เข้าใจได้ว่า มันถูก optimize มาให้สำหรับการทำงานของทางคอมพิวเตอร์อ่ะมันไม่ได้ถูก optimize มาให้สำหรับคนบุคคลทั่วไปมาใช้งานนะครับตรงนี้ ซึ่งแบบจำลองฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์ตัวนี้เนี่ย ก็มันแก้ไขง่ายอัปเดตง่ายลบข้อมูลง่ายนั่นเองนะครับตรงนี้เรียกดูข้อมูลก็ทำได้ง่ายขึ้น นะครับก็ popular ที่สุดแล้ว ก็ข้อเสียมันก็คือว่าตรงนี้เนี่ย มันเหมือนกับว่ามันก็มีความอะไรว่ามีการประมวลผลที่สูงขึ้นจากแบบ network ใช่ไหมครับ แล้วก็แบบ hierarchical นะครับสองแบบจำลองที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ แต่ก็แน่นอนแหละมันก็ถึงประมวลผลที่สูงขึ้นเราก็ต้องใช้มัน แบบจำลองฐานข้อมูลแบบถัดไปก็คือเป็นแบบจำลองฐานข้อมูลเชิงวัตถุ ถามว่าไอ้ตัวไหนอาจารย์ใช้เยอะที่สุดในปัจจุบันเหรออาจารย์คิดว่าน่าจะเป็นนี่แหละเป็น object oriented นี่แหละ แต่เพียงแค่ว่า ทุกวันเนี่ยคือ database ที่เป็น relational หลายยี่ห้อแม้กระทั่ง SQL Server Oracle หรือ PostgreSQL หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็พยายามเหมือนผันตัวเองให้กลายพันธุ์เพื่อจะรับเหมือนกับไม่ให้ตัวเองสูญพันธุ์นะเนาะเพราะมันมีแบบจำลองแบบรุ่นใหม่ออกมาที่เป็นแบบเชิงวัตถุ เขาก็ทำให้ตัวเองนะสามารถที่จะรองรับรูปแบบการทำงานของเชิงวัตถุได้ หรือมันมีอะแดปเตอร์เหมือนมาแปลงไปแปลงกลับได้ ฉะนั้นในความเป็นจริงแล้วถ้าเกิดจะพูดถึงว่าถ้าอาจารย์เขียนโปรแกรมแล้วเนี่ย อาจารย์จะเขียนในแบบฐานข้อมูลในแบบเชิงวัตถุหมดเลย แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมีเป็นการแปลงไปเป็นความสัมพันธ์แบบฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์ให้นะครับ อาจารย์แทบไม่ได้ไปดีไซน์ฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์ได้ด้วยตัวเองแล้ว ถ้าทำงานที่รับ job ในปัจจุบันส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็คือการใช้แบบจำลองเชิงวัตถุเนี่ยก็คือเราก็มองทุกสิ่งทุกอย่างนะเป็นวัตถุเข้าไปคล้ายๆกันเหมือนกับว่ามันวัตถุหนึ่งเนี่ยตัว customer หนึ่งมันก็คือเป็นวัตถุ ในคลาสของตัว customer นั่นเองก็คือในรูปแบบของ แบบอะไรนะ คุณสมบัติเหมือนเป็น customer นะ จริงๆมันก็เหมือนกับแถวที่อยู่ในตารางนั่นแหละ คือกันนะครับ แต่ว่ามันจะมีคุณสมบัติที่มันจะซับซ้อนมากขึ้น
อันนี้คือ
เช่น การทำ encapsulation การทำ reusable ใช่ไหมครับ หรือแม้กระทั่งว่าการสืบทอดคลาสต่างๆ มันก็มีความเป็นไปได้ว่าเราจะทำอะไรมัน object อย่างเช่นว่าเรามีทุกทีเนี่ยถ้าเรามีอะไรนะ มี object เป็น student กับเป็น teacher ทั้งคู่เนี่ยเป็น person อย่างเงี้ยเป็นคนเหมือนกันใช่ไหมถ้าเป็นแบบจำลองเชิงสัมพันธ์เนี่ยเราอาจต้องแยกตารางเด็กแยกตารางครู แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบจำลองเชิงวัตถุพวกเนี่ยเราก็อาจจะมีตารางที่เป็นคนที่เก็บข้อมูลรวมไว้อยู่ แล้วเราก็มีตารางเด็กกับตารางครูเนี่ยไปสืบทอด นะครับ อย่างนี้เหมือนก็เป็นคลาสเด็กกับครูไปสืบทอดบุคคลอีกทีหนึ่งถูกไหมครับ อะไรประมาณนั้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีการทำพวกลูกเล่นใหม่ๆ พวกการสืบทอดได้การ reuse ได้อะไรพวกนี้ได้ มันก็ไปวาดไดอะแกรมแบบที่เป็น UML ได้นั่นเองก็คือเป็นพวกที่เราเรียนมาพวก Object Oriented เนาะก็นี้ก็จะเป็นประมาณว่าให้วาดเป็นแบบจำลองเหมือนกับเป็นของ แบบเป็น Object Oriented ได้อีกแบบหนึ่งนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ย ถามว่ามัน popular ไหมเหรอ มันก็คงยังสู้ฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์ไม่ได้นะ แต่ว่า มันก็อย่างที่บอกไปว่ามันก็เป็นกระแสใหม่ มันก็เป็นการรูปแบบ เพราะว่ามันก็มาสอดรับกับภาษา programming สมัยที่ Java เปิดตัวเป็น Object Oriented ที่มันจะง่ายกว่า C++ ใช่ไหม แล้วก็เริ่มมี C Sharp แล้วภาษาอื่นในปัจจุบันนี้ แม้กระทั่งว่าถ้าเราไปดูภาษาอย่าง PHP Python หรือ Golang อะไรพวกนี้เนี่ย เราจะเห็นได้ว่าภาษา programming ปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะออกแบบให้เป็นแบบเชิงวัตถุหมดเลยนะครับ ตรงนี้ ซึ่งแน่นอนพอมันออกแบบให้เป็นเชิงวัตถุปุ๊บเนี่ย Database เขาก็ต้องแบบเรียกว่าหนีตายเนาะต้องเป็นการอัปเกรดฟังก์ชันของตัวเองให้ใช้แบบเชิงข้อมูลแบบว่าเป็นฐานข้อมูลเชิงวัตถุได้นะตรงนี้อ่ะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะบอกว่าเราอาจจะไม่ได้ใช้ Object Oriented Database Model จริงๆ ในชีวิตประจำวัน เราอาจจะใช้ Relational Database แหละ แต่ว่าเราดีไซน์มาเป็น Object Oriented แล้วเราค่อย convert มันกลับมากกว่า ตรงนั้นจะเป็น use case ที่จะมักจะเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเรามากกว่า ซึ่งแน่นอนว่า Object Oriented เนี่ยถ้าใครได้คอนเซปต์ของพวกสิ่งเหล่านี้ใช่ไหมครับ เราก็จะสามารถที่จะเขียนโปรแกรมได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับตรงนี้ สุดท้ายก็คือเป็นแบบจำลองฐานข้อมูลแบบเรียกว่า multi dimension ถ้า dimension ก็แปลว่ามิติใช่ไหมครับ multi ก็คือแปลว่าหลายหลายมิตินั่นเอง อันนี้เนี่ยจะเป็นรูปแบบแบบจำลองเฉพาะนะครับ อันนี้มันเหมือนกับว่า นำเป็นการนำเอาข้อมูลอ่ะมาทำให้มองเห็นได้หลาย ๆ ด้าน ปกติข้อมูลในตารางก็มี 2 มิตินั่นเองก็มีแถวกับคอลัมน์ถูกไหมครับ แต่เรามันมารวมกันมายำรวมกันทำกระบวนการสักอย่างหนึ่งเขาจะเรียกสิ่งเหล่านี้ว่า data cube นะครับ ก็คือเป็นการเอาแบ่งมันเหมือนเป็นลูกเต๋าครับง่ายๆคือเหมือนยังไงคือมันเหมือนกับว่าเราเอาข้อมูลของมันทั้งหมดแล้วก็แบ่ง เช่นว่าระบบเนี่ยบริษัทเนี่ยมันมีสายการผลิต A สายการผลิต B แบ่งเป็นภาคกลางบ่ายแบ่งเป็นอะไรนะ แบ่งเป็น ประเภทหนาวหรือประเภทร้อนใช่ไหมอันนี้ก็อาจจะเป็นฤดูหนาวฤดูร้อนละมั้งอะไรประมาณนี้ ซึ่งอย่างเงี้ยตัดเป็นลูกเต๋ามา ถ้าเรามองไปที่ก้อนใดก้อนหนึ่งเราอาจจะบอกได้ว่าเนี่ยสายการผลิต A ภาคกลางในฤดูหนาวมียอดอยู่18,000อย่างเงี้ยครับสายการผลิต A ในภาคใต้ในฤดูร้อนมียอดอยู่15,000เห็นไหมครับแล้วถ้าเรามองทะลุไปเหมือนกับมันมองเป็น2ก้อนไปเราก็จะบอกได้ว่าอะไรครับ เราก็จะบอกได้ว่าทั้งสายการผลิต A สายการผลิต B ใช่ไหมก็รวมกันก็คือทุกสายการผลิตเนี่ยของภาคกลางและภาคในฤดูร้อนมีอยู่2ก้อนนี้รวมกัน ก็คือมองเหมือนเป็นลูกเต๋าเป็นหลาย ๆ ก้อนนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นฟังก์ชันของพวก Data Warehouse คือการประมวลผลข้อมูลไว้เพื่อ gen หรือทำ report หรือทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะต้องบอกว่ามันมีทุกแทบทุก database เลยอย่าง relational ในปัจจุบันเนี่ยก็มีฟังก์ชัน Data Cube ที่จะสามารถ convert data แล้วก็แปลง data มาให้อยู่ในรูปแบบของ multi dimensional ได้นะครับตรงนี้ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับการสไลด์ข้อมูลนะครับ ตรงนี้เราก็เหมือนดูมันเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยได้ ข้อดีของตัวนี้ก็คือว่าแน่นอนว่ามันก็สามารถไปประยุกต์ใช้วางแผนกลยุทธ์เพราะว่ามันสามารถที่จะเลือกดูก้อนลูกเต๋าในแต่ละต้นหรือว่าเป็นแถบไปหรือบางบริเวณอย่างเงี้ยมันทำให้เราสามารถที่จะเห็นข้อมูลในหลายมิติ เรียกว่าในข้อมูลนี้ใช้ในการแบบเชิงบริหารเนี่ยมันก็จะมีแบบผลลัพธ์ที่ดีกว่าใช่ไหมตรงนี้ บางคนเนี่ยบอกว่าอาจารย์ผมอาจจะไม่ได้ใช้พวกนี้ ถ้าเป็นแบบเว็บง่ายๆที่หลาย ๆ คนทำเนี่ย บางคนก็อาจจะใช้วิธีการว่าไป query เป็นแบบหาข้อมูลเชิงสัมพันธ์แหละ แต่ว่าอยากได้ข้อมูล 10 อย่างก็ไป query สอบถามมา 10 ครั้ง ซึ่งถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีการประมวลผลมารวมๆกันเป็น แบบว่าเป็น multi dimensional เนี่ย ถ้าข้อมูลเราน้อยๆเราก็โอเคนะทำอย่างนั้นได้ แต่ถ้าข้อมูลเราเยอะมากๆเนี่ย มันต้องแบบเหมือนสรุปทีเดียวแล้วค่อยเอาไปทำ report เพราะถ้าไม่งั้นเนี่ยเรามารอสรุปได้อยากได้ค่ามาแสดงผลใน report เนี่ยในรายงานเนี่ย10ตำแหน่ง แบบแสดงค่านกค่าเฉลี่ยยอดขายยอดขายสูงสุดยอดขายช่วงเวลานี้ยอดขายตามสาขา เรา query ไป 10 ครั้งนะ ก็เรียกว่าเปลืองสเปคเซิร์ฟเวอร์ก็เรียกว่าเปลืองทรัพยากรน่าดูเลยทีเดียว สำหรับบริษัทที่เขามีข้อมูลที่ใหญ่มากๆ บางทีเนี่ยเขาอาจต้องปิดระบบเลยนะ แบบว่าปิดระบบ คือ report อ่ะมันไม่สามารถ gen ดู real time ได้ มันแบบต้องปิดระบบ gen report สรุปยอด 4 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงอะไรถึงจะได้ตัวเลขออกมาในทีเดียวนะครับตรงนี้ โอเค สรุปสุดท้ายแล้วก็ประมาณนี้นะ ก็คือเรามีแบบจำลองข้อมูลอยู่ทั้งหมด 5 แบบด้วยกัน มีแบบเป็นชั้นนะ hierarchical เป็นชั้น ชั้นนี่ลูกมีได้แค่พ่อเดียวเท่านั้นนะครับ พ่อมีได้หลายลูกนะครับ ตรงนี้ แบบเครือข่ายหรือ network database model ตรงนี้คือก็ต่างจาก hierarchical ตรงที่ว่าลูกเนี่ยมีได้หลายพ่อนั่นเองนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เป็น relational database model เป็นฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์ก็คือมองทุกอย่างให้เป็นตารางแล้วก็คอลัมน์ แล้วก็ในเรื่องของฐานข้อมูลเชิงวัตถุ อันนี้ก็คือมองให้มันเป็น object oriented นะครับ ก็คือมีการ ใช้เหมือนกับเป็นวัตถุหนึ่งจำพวกของวัตถุก็เรียกว่าคลาสใช่ไหมครับ วัตถุมีคุณสมบัติมี method มีฟังก์ชันต่างๆนะครับ ตรงนี้แล้วก็สามารถที่จะมีคุณสมบัติที่จะสืบทอดกันได้ แล้วแบ่งฟังก์ชันไปใช้งานที่อื่นได้ แล้วก็สุดท้ายคือเป็นแบบจำลองแบบ multi dimensional ก็คือแบบจำลองแบบหลายมุมมองหลายมิติใช้ในการที่เอาข้อมูลที่ปริมาณมหาศาลมากๆ มาสร้างแบบจำลองทีเดียวเหมือน gen แบบจำลองมา แล้วก็สามารถที่จะเรียกดูข้อมูลได้หลายมิติหลายๆมุมมอง จากการ query หรือจากการสร้างจำลองของข้อมูลเพียงครั้งเดียวนั่นเอง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ